สวัสดีครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับ พุทธศิลป์ก็สังเกตได้จาก อันดับแรกเราดูการนั่งนะฮะ เป็นการนั่งแบบขัดสมาธิเพชร ไม่มีเส้นชายจีวร มาเชื่อมตรงศอกซ้ายกับเข่าซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานล่างสุดจะมี ให้เห็นเป็นคู่แบบนี้นะครับ แล้วก็ฐานถัดมาก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นที่มาของชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์ฐานคู่ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ถูกลงรักปิดทองไว้ นะครับ แล้วก็ น่าจะถูกเก็บไว้ในกรุเก็บในสภาพที่ ไม่ได้อยู่ในหีบ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เราเห็นจะเห็น ชัดเจน นะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงอกของปูนนะครับ ตามขอบแบบนี้ ด้านบนแบบนี้ก็น่าจะเป็นการงอกของปูนด้วยนะฮะ ส่วนด้านหลังเห็นชัดเจน ว่าผิวนี้ ไม่ราบเรียบเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ พื้นผิวนะฮะ เราจะเห็นลักสีดำสีน้ำตาลของฝุ่นของขี้ผงต่างๆที่เกาะจับติดแน่น แล้วก็เห็นสีทองของทองที่ปิดไว้ นะครับ ภาพแบบนี้ ถือว่าเป็นภาพที่ ดูง่าย ขอบนะฮะ ก็มีรอยปริรอยแยก มีสูงมีต่ำ มีสีดำของลัก มีสี ออกเทาๆ ซึ่งน่าจะเป็นขี้ฝุ่นขี้ผง แล้วก็ปูนที่งอกขึ้นมานะครับ และยังเห็นสีทองของทองคำด้วย ด้านในองค์พระก็เช่นเดียวกันนะฮะ พุทธศิลป์ก็งดงามนะฮะ พระเกศขึ้นไปเหมือนจะทะลุซุ้มนะฮะ พระกันมีสองข้าง หน้าอกนี่ก็เป็นร่องลงมา คล้ายๆกับพิมพ์ ของ พวก7ชั้น 6ชั้น นะครับ ขอบด้านนี้นะฮะ ก็เช่นเดียวกัน มีสูงมีต่ำ มีแหว่งมีเว้านะครับ แล้วก็เห็นสีน้ำตาล ซึ่งน่าจะเป็น ปูนที่งอกทับขี้ฝุ่นขี้ผงนะครับ ด้านในองค์พระเราก็เห็นลักดำ มีทองคำ ที่ยังหลุดไม่หมดติดอยู่ และเห็นสีน้ำตาลของ ขี้ฝุ่นขี้ผง มาเกาะจับติดแน่น ด้านหลังแบบนี้ถือว่าธรรมชาติมากนะครับ เป็นภาพที่ดูง่าย ด้านหน้านะฮะเส้นสายมีเบ้ามีโค้งให้เป็นเส้นตรง บ่งบอกถึงเป็นการเซตตัวขององค์พระ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงด้านหลังนะฮะ พื้นผิวมีสูงมีต่ำสีดำของลัก มีปูนงอกขึ้นมา สีขาวเทาๆของปูนที่งอกขึ้นมา สีทองของทองคำที่ยังหลุดไม่หมด ผลึกแคนไซต์ ตรงนี้เป็นส่วนที่สูงนะฮะ ส่วนที่ต่ำจะเป็นสีเทาๆแบบนี้ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำมีสูงมีต่ำ ความเป็นธรรมชาติเห็นชัดเจน ภาพนี้เป็น เนื้อพระที่เราซูมเข้ามาดูนะครับ เราจะเห็นมีจุดดำ จุดแดงซ่อนอยู่ข้างในเนื้อพระ ลักที่ยังหลุดไม่หมดทองที่ยังหลุดไม่หมดแล้วก็มีพวกเศษละอองที่ฝุ่นผงลงมาเกาะจับติด ความเป็นธรรมชาตินะฮะ แบบนี้มนุษย์ทำขึ้นมาไม่ได้นะครับ ขี้ฝุ่นขี้ผง จับติดแน่นบนพื้นผิวของลักนะครับ เห็นชัดเจน เนื้อพระจริงๆจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดสังเกต เอกลักษณ์ที่เรียกว่าฐานคู่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านซ้ายนะฮะของฐานล่างสุด อันนี้เป็นฐานที่ถัดขึ้นไปนะครับ ลักทองที่ยัง ไม่หลุดล่อน ก็ งดงามคลาสสิก ความแห้งความเหี่ยวนะฮะสังเกตผิวนะฮะมีสูงมีต่ำเป็นลูกคลื่น หัวเข่าด้านขวาขององค์พระ หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระสังเกตจะไม่มีเส้นชายจีวรนะครับ พระอุระหรือหน้าอกนะฮะคล้ายๆกับพิมพ์6ชั้น6ตลอดนะครับ จะมีร่องยาวทะลุไป ข้างบน พระเกศจะหลดซุ้มนะครับ พื้นผิวด้านล่างนะฮะ เป็นลักที่ยังหลุดไม่หมดแล้วก็มีความแห้งความเก่า มีสูงมีต่ำ นะครับ พระพักตร์พระกันมี2เส้นเลยนะครับ คราวนี้มาดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะแบบภาพเคลื่อนไหว มาดูพื้นผิว สังเกตลักนะฮะ เป็นตะปุ่มตะป่ำ อาจจะเป็นเพราะปูนด้านในงอกขึ้นมานะครับ หรือเจออากาศร้อนอากาศเย็น ในกรุนะครับ ทำให้เกิดความเหี่ยวความย่น ทองคำ ที่ยังติดอยู่นะฮะ แล้วก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงเกาะจับติดแน่นเป็นสีน้ำตาล ผิวแบบนี้ถือว่าเป็นผิวที่ธรรมชาติจริงๆครับ องค์นี้ยังเก็บไว้ในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้เช็ด ไม่แน่ใจว่าเราเอาคอตบัตชุบน้ำเช็ด พวกขี้ฝุ่นขี้ผงที่เกาะจับติดแบบนี้จะหลุดออกบ้างหรือเปล่านะครับ แต่ทางที่ดีนะครับก็ คงสภาพไว้แบบนี้ถือว่าโอเคที่สุดนะครับ ตามเส้นฐานนะฮะ ก็มีลัก ที่ยังหลุดไม่หมดอยู่นะครับ เราสังเกตเห็นว่าจะมีสีขาว ของเนื้อพระ แบบนี้นะฮะก็รอบๆบริเวณก็จะเป็นลักดำ เอกลักษณ์ของฐานคู่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ เรามาดู ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังพื้นผิว เป็นธรรมชาติมากนะฮะมีสูงมีต่ำ ดังนั้น ก็ต้องคอยปรับโฟกัสอยู่ตลอดเวลา ธรรมชาติจริงๆนะครับ เรามาหยดน้ำยาเช็คอิวแผ่นใสนะฮะ พื้นผิวที่มีสูงมีต่ำ นะฮะน้ำยาก็ยังเกาะเป็นเม็ดกลม แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นสวยงามนะครับ ถือว่าโอเค กลับมาดูด้านหน้าใหม่นะครับ พระแบบนี้นะฮะใครจะมาเถียงว่าไม่ใช่พระเก่านี้เถียงไม่ได้นะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูง พระที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ ถือว่าเป็นพระของชนชั้น เจ้านายนะครับ เนื่องจากรักทองในสมัยโบราณสมัยโน้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่านะครับ รักดำกับรักแดงของจีนก็แตกต่างกันอีกนะฮะ เพราะว่ารักดำนี่เป็นรักของไทย ส่วนรักแดง ก็เป็นรักของทางจีน ซึ่งจะมีราคาแพงกว่ารักดำ ดังนั้น องค์ไหนที่มีรักแดง แล้วก็มีปิดทองด้วยก็ถือว่าทำให้ ระดับเจ้านายโดยเฉพาะนะครับ ส่วนชาวบ้านธรรมดาก็อาจจะชุบลักโดยไม่ลงทองนะครับ โอเคนะฮะองค์นี้ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความเป็นธรรมชาติสูง พุทธศิลป์งดงามคลาสสิกนะครับ เป็นพิมพ์ฐานคู่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ